ความดันโลหิตสูงไตเสื่อมจริงหรือไม่ มีเพื่อนๆหลายท่านนะคะที่สอบถามเข้ามาว่า ไปตรวจ ร่างกายนะคะ คือมีปัญหามีอาการนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไตเสื่อมหรือว่าหายใจไม่ออกนอนราบไม่ได้ก็เลยไปพบคุณหมอเนาะไปพบคุณหมอแล้วก็ คุณหมอบอกว่าเป็นไตวายระยะสุดท้าย ก็ค่อนข้างตกใจนะคะว่าตัวเองไม่ได้มีอาการแบบผิดปกติอะไรเลย มีแต่ในส่วนของความดันโลหิตสูงนะคะ คือบอกว่าเป็นความดันโลหิตสูงอย่างเดียวทำไมถึงไตเสื่อมได้ เพราะว่าไม่มีอาการใดๆเลยนะคะ อยู่ๆก็ปกติแล้วเนี่ยคือความดันโลหิตจะสูงอยู่บ้าง แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยความดันโลหิตจะสูงขึ้นเยอะเลย ก็เลยไปพบคุณหมอนะคะ ก็ไปเจอไตวายระยะสุดท้ายแบบนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะคือไตเสื่อม มาจากความดันโลหิตสูงจริงหรือไม่ ในส่วนของที่กระทรวงสาธารณสุขได้ เก็บข้อมูลนะคะ สาเหตุของไตวาย ไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยก็จะมาจากเบาหวานเป็นอันดับ1แล้วก็ความดันโลหิตสูงเป็นอันดับ2นะคะ ความดันโลหิตสูงเป็นอันดับ2ทีนี้ในส่วนของความดันโลหิตสูงอะค่ะด้วยตัวเขาเองอะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ เขาไม่ใช่ด้วยความดันโลหิตสูงค่ะ มันไม่ใช่โรคที่บอกว่าเป็นความดันโลหิตสูงเลย แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจง่ายๆนะคะ ว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะแบบนี้ แต่จริงๆแล้วความดันโลหิตสูงเป็นภาวะหนึ่งเป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายเรามีปัญหาแล้วนะคะ โดยเฉพาะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือด เพราะว่าความดันโลหิตก็คือ เป็นตัวเลขที่บอกถึงการบีบและคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ แล้วก็นำเลือดเนาะนำเลือดส่งให้กับร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ความดันโลหิตสูงเนี่ยก็คือมีความผิดปกติของเรื่องหลอดเลือดแบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูว่า จริงๆเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ก็คือคงคุ้นเคยกันดีกับการตรวจในส่วนของความดันโลหิตสูง เพราะว่าถ้าเราไปตรวจร่างกายหรือว่าไปหาคุณหมอเนี่ยก็จะมีการตรวจคัดกรองความดันโลหิตอยู่แล้วนะคะ โดยที่คนปกติเนี่ยความดันโลหิตก็จะอยู่ที่ 120/80 ก็ความดันโลหิตตัวบนก็คือ 120 นะคะ ความดันโลหิตตัวบนคือเป็นความดันขณะที่หัวใจบีบตัวเนาะ หัวใจบีบตัวเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็ ความดันตัวล่างนะคะ ความตัวบนคือซิสโตลิก แล้วก็ความดันตัวล่างไดแอสโตลิกเนี่ยก็คือ 80 ก็คือขณะที่หัวใจเนี่ยคลายตัวบีบคลายบีบคลายแบบนี้นะคะ ก็หัวใจก็ทำหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำเนาะ พอความดันโลหิตนะคะ เริ่ม ขึ้นไปที่ 30 แล้วเนี่ยขึ้นไปที่130 90 แบบนี้นะคะก็ถือว่าเริ่มสูงกว่าปกติแล้วแต่ถ้าขึ้นไปถึง140 90 อันนี้จะขึ้นไปถึง140 90เนี่ยอันนี้จะถือว่า จะถูกวินิจฉัยนะคะคุณหมอก็จะวินิจฉัยเป็นความดันโลหิตสูงก็บางท่านก็อาจจะได้รับยาคุณหมออาจจะจ่ายยามาแบบนี้นะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนเนาะเพราะนั้นก็คือความดันนะคะปกติก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ120 80ไม่เกินนี้ถ้าเกิน120ไปก็คือเริ่มสูงแล้วแบบนี้นะคะแล้วก็พอ140เนี่ยก็จะถูกวินิจฉัยเป็นความดันโลหิตสูงนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีความดันโลหิตสูงเกินตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผู้ที่อายุสูงอายุนะคะหลอดเลือดก็จะเริ่มมีการแข็งตัวคือความยืดหยุ่นน้อยลงก็จะมีความดันโลหิตสูงอยู่บ้างนะคะก็ จะลองไปเช็คดูว่าค่าเกินตรงนี้หรือเปล่านะคะก็จะได้กลับมาดูแลตัวเองได้เนาะแล้วก็ให้มีการระมัดระวังนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยก็ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วัดไม่ได้ตรวจร่างกายประจำปีไม่ได้หาคุณหมอมาก่อนเงี้ยค่ะแต่ถ้าอายุมากขึ้นก็ควรจะมีการตรวจเช็คเรื่องของความดันโลหิตด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นค่ามาตรฐานเนาะนี้แล้วความดันโลหิตสูงเกี่ยวอะไรกับไตเสื่อมนะคะความดันโลหิตสูงเกี่ยวอะไรกับไตเสื่อมในเมื่อความดันโลหิตเนี่ยเขาเป็นอย่างที่บอกนะคะเป็นสัญญาณเป็นภาวะที่บ่งบอกว่าหลอดเลือดมีปัญหาหรือเปล่าหลอดเลือดเราก็จะมีปัญหาจากสาเหตุไหนนะคะ ก็สาเหตุเนี่ยของหลอดเลือดที่มีปัญหาก็เกิดได้หลายสาเหตุนะคะก็คือตัวเกิดการอักเสบในร่างกายแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาแล้วทำไมถึงไตเสื่อมอันนี้ก็เป็นกระบวนการนะคะที่ ในส่วนถ้าเกิดมีความดันโลหิตสูงขึ้นมาแล้วเกิดไตเสื่อมเพราะว่าในส่วนของความดันโลหิตสูงเนี่ยเขาก็จะทำให้ความดันในหน่วยไตนะคะในหน่วยกรองไตสูงขึ้นเพราะว่าในหน่วยกรองไตเนี่ยเขาจะมี ในส่วนของเส้นเลือดฝอยนะคะเล็กๆๆๆเงี้ยค่ะอยู่ที่หน่วยกรองไตนะคะที่จะเป็นเหมือนเป็นก้อนเลยนะคะเป็นก้อนที่เหมือนตัวกรองเนาะคือภาษาการแพทย์ภาษาทางศัพท์ ทั่วๆไปเขาก็จะเรียกว่าโกโมรูลัสแบบนี้นะคะแต่ว่าเราก็ให้รู้ว่าเป็น เส้นเลือดฝอยนะคะเส้นเลือดฝอยซึ่งทำหน้าที่ในการกรองนะคะเลือดเข้ามาปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองนะคะเหมือนฝอยขัดหม้อแบบนี้นะคะมันจะแบบคือมันเล็กมากอะในตัวเส้นเลือดฝอยนี่นะคะมันเล็กมากแล้วมันก็เป็นกลุ่มๆก้อนๆนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้ระดาไม่ได้เอาตัว แผนผังมาให้ดูเนาะในส่วนของว่าไตแล้วก็ในส่วนนี้เป็นยังไงแต่เขาจะเป็นขดเล็กๆแบบนี้นะคะในส่วนของเส้นเลือดก็จะทำให้ความดันเนี่ยที่บอกว่าความดันในหน่วยกรองไตเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็ถ้า ถ้าผู้ป่วยนะคะมีอายุหรือว่ามีอายุสูงมีอายุมากนะคะแล้วก็เป็นโรคเบาหวานด้วยแล้วก็ทานอาหารไม่ควบคุมด้วยนี่ก็อาจจะเสริมทับไปใหญ่นะคะก็คือทำให้อาการน่ะคือแย่ลงแล้วก็มีความดันโลหิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทีนี้ถ้าความดันในหน่วยกรองไตสูงขึ้นแล้วเกิดอะไรต่อก็จะทำให้มีการทำลายเยื่อบุหลอดเลือดนะคะมีการทำลายเยื่อบุหลอดเลือดผนังหลอดเลือดนะคะแล้วก็ทำลายส่วนต่อระหว่างเซลล์เมื่อทำลายส่วนต่อระหว่างเซลล์ปุ๊บในเมื่อเซลล์มันถูกทำลายเส้นเลือดถูกทำลายมันจะเป็นพังผืดนะคะมันจะเป็นพังผืดทำให้ไตเนี่ยเสียหายไปทำให้ไตเสียหายไปแล้วก็การกรองของไตก็ไม่ดีแบบนี้ค่ะแล้วก็ทำลายเยื่อบุของเซลล์ไตนะคะเยื่อบุของเซลล์ไตคือในกรณีที่เส้นเลือดเมื่อกี้บอกว่าเส้นเลือดมันเป็นเส้นเลือดฝอยใช่ไหมคะเป็นเส้นเลือดฝอยถ้า มีความดันโลหิตสูงเนาะที่เขาบอกว่าทำลายเยื่อบุผนังหลอดเลือดเงี้ยค่ะตัวเส้นเลือดฝอยตัวนั้นน่ะก็ เสียหายทำงานได้ไม่ดีการกรองก็จะลดลงทำให้ถ้าผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นไตเสื่อมไปหาคุณหมอนะคะก็ไปตรวจค่า GFR เนาะค่า GFR คือค่าอัตราการกรองของไตนี่ก็จะลดลงไปด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าเซลล์เสียหายเงี้ยเนื้อไตเสียหายไปเนื้อไตฝ่อ ปุ๊บก็เป็นไตเสื่อมก็ไม่สามารถที่จะฟื้นคืนมาได้แบบนี้นะคะคุณหมอก็จะบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ไตโลหิตนะคะความดันโลหิตสูงนะคะการที่ความดันโลหิตสูงต่อเนื่องนานๆแบบนี้ก็จะทำลายในส่วนของหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดใหญ่หรือว่าหลอดเลือดเล็กหลอดเลือดฝอยต่างๆนะคะก็ถูกทำลายหมดแต่ในส่วนของไตเราเนี่ยก็คือมีหลอดเลือดฝอยเล็กๆก็ค่อนข้างเยอะพอถูกทำลายปุ๊บเสียหายไปนะคะไตเสื่อมเนาะเพราะนั้นก็ยังไงเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่เป็นความดันโลหิตสูงอยู่หรือว่ามีคนในครอบครัวนะคะเป็นความดันโลหิตสูงก็ให้ตรวจติดตามค่าไตด้วยนะคะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้เป็นความดันโลหิตสูงมาแต่ว่าไตเสื่อมก่อนแล้วก็เป็นความดันโลหิตสูงแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะคือไตเสื่อมจากสาเหตุอื่นแต่พอไตเสื่อมเยอะๆแล้วก็ทำให้ความดันโลหิตสูงเพราะว่าในไตของเราเนี่ยมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าฮอร์โมนเรนินเขาจะมีหน้าที่ควบคุมความดันโลหิตแบบนี้ค่ะก็จะทำให้มีความดันโลหิตเกิดขึ้นตอนหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าความดันโลหิตสูงต่อเนื่องนานๆนะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความดันโลหิตสูงต่อเนื่องนานๆก็เมื่อความดันโลหิตสูงนานๆแล้วไม่มีการควบคุมนะคะก็จะมีอันตรายต่อหลอดเลือดสมองนะคะหลอดเลือดสมองตีบแตกตันแบบนี้แล้วก็อันที่สองก็คือหลอดเลือดในตานะคะถ้าอาจจะส่งผลให้ตาบอดได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าความดันสูงทำลายในส่วนของเส้นเลือดฝอยในตาด้วยแล้วก็โรคหัวใจเนี่ยคือเขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นแล้วก็ที่เราเน้นกันเลยในวันนี้ก็คือในส่วนของข้อ4นะคะไตเสื่อมหรือว่าไตวายเนาะไตเสื่อมหรือว่าไตวายเพราะนั้น4อาการ4 ผลแทรกซ้อนนี้นะคะเมื่อเราความดันโลหิตสูงไปนานๆก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ทีนี้เพื่อนๆที่ทานยาอยู่นะคะทานยาเป็นการที่เหมือนควบคุมในช่วงแรกนะคะแต่เราต้องมาเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะไม่ใช่แค่ทานยาอย่างเดียวไม่งั้นเราก็ต้องทานยาไปตลอดชีวิตถ้าเราเลือกที่จะทานยาอย่างเดียวไม่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ทีนี้แล้วอาการความดันโลหิตสูงมีไหมอาการความดันโลหิตสูงถ้าความดันโลหิตสูงใน ไม่มากอะค่ะคือเกินไปเมื่อเกินไปประมาณอาจจะ150 160บางท่านก็ไม่มีอาการนะคะแต่ถ้าเป็นไปนานๆแล้วก็ความดันสูงนานๆนี่ถึงจะมีอาการเนาะทีนี้อาการที่ บางท่านนะคะที่จะเห็นได้นะคะก็คือมีอาการปวดศีรษะนะคะปวดศีรษะ แขนขาชาใจสั่นเหนื่อยง่ายมึนงงอันนี้ก็มีโอกาสได้นะคะแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนสุดท้ายข้อ5นี่ก็จะเป็นเลือดกำเดาไหลนะคะซึ่งกว่าจะรอมีอาการเหล่านี้หมายถึงว่าก็เป็นมาเยอะแล้วนะคะเป็นมาเยอะแล้วถึงมีอาการเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าความดันโลหิตเราอยู่ที่เท่าไหร่ก็คือให้ไปเช็คนะคะส่วนท่านไหนที่เหมือนมีความดันโลหิตสูงอยู่แล้วก็แนะนำว่าเครื่องวัดความดันโลหิตอยู่ที่บ้านก็จะดีนะคะมีเครื่องวัดไว้แล้วก็ลองติดตามดูนะคะว่าค่าความดันเนี่ยดีไหมอยู่ที่เท่าไหร่เนาะจะได้บอกคุณหมอได้ว่าถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเราสามารถที่จะลดยาได้ไหมแบบนี้นะคะก็เพื่อนก็ในการพบหมอแต่ละครั้งก็ควรจะเช็คจะถามคุณหมอไปด้วยนะคะถามคุณหมอไปด้วยว่าสามารถที่จะลดยาหรืองดยาได้หรือยังนะคะไม่ควรจะทานยานานๆเนาะเทคนิคที่จะลดความดันนะคะโดยที่ไม่ใช้ยาวันนี้ดามีมาฝาก5ข้อนะคะมีมาฝาก5ข้อก็คือข้อ1ลดน้ำหนักนะคะลดน้ำหนักเนี่ยลดน้ำหนักให้ BMI อยู่ในเกณฑ์คือไม่เกิน23นะคะน้ำหนักไม่เกิน20 BMI ไม่เกิน23หรือว่าวัดที่รอบเอวก็ได้นะคะรอบเอวก็คือผู้หญิงอ่ะไม่เกิน80ผู้ชายไม่เกิน90เซนติเมตรนะคะลองวัดดูเนาะเพราะว่าถ้าเราลดน้ำหนักเนี่ยลดทุกๆลดทุก10กิโลกรัมก็จะลดความดันได้นะคะ5ถึง20มิลลิเมตรประหลอดเลยเพราะนั้นถ้าทำข้อนี้ได้ก็ลดไปค่อนข้างเยอะเนาะข้อ2ก็คือออกกำลังกายวันละ30นาทีนะคะ5วันต่อสัปดาห์ ข้อ3คือคุมโซเดียมโซเดียมมีในไหนบ้างก็คือพวก ในอาหารนะคะอาหารแปรรูปต่างๆก็จะมีโซเดียมค่อนข้างเยอะเพราะนั้นคือแนะนำให้ถ้าสะดวกนะคะทำอาหารทานเองเนาะ ถ้าสะดวกก็คือแนะนำ ทำอาหารทานเองก็จะสามารถคุม สามารถ ถ้าทำอาหารทานเองก็สามารถคุมโซเดียมได้แบบนี้นะคะแล้วก็ลดพวกน้ำซุปต่างๆนะคะหรือว่าซื้ออะไรมาก็ให้ดูฉลากโภชนาการแบบนี้ก็จะทำให้ควบคุมโซเดียมได้ข้อ4เป็นการทานอาหารแบบ DASH Diet นะคะก็ตัวนี้เป็น กระทรวงสาธารณสุขทำแจกมานะคะก็เพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code นี้นะคะสแกน QR code นี้แล้วก็ลองไปดูว่าการทานอาหารแบบ DASH Diet เป็นยังไงบ้างนะคะ มีขั้นตอนยังไงก็ สรุปคร่าวๆนะคะก็คือลดโซเดียมนะคะลดโซเดียมลดแป้งลดน้ำตาลแล้วก็เลี่ยงไขมันไม่ดีทานไขมันดีนะคะคือเลี่ยงไขมันพวกไขมันทรานแบบนี้แล้วก็เพิ่มกากใยวิตามินเกลือแร่ด้วยการทานผักผลไม้นะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ยก็ให้ทานน้อยกว่า6ช้อนชา ข้อสุดท้ายข้อ5คือเลี่ยงแอลกอฮอล์ เนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านไหนทำได้ตามนี้นะคะแน่นอนว่าความดันโลหิตลดลงแน่นอนเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องทานยาแต่ในช่วงแรกๆถ้าความดันโลหิตเราสูงมากก็อาจจะต้องทานยาก่อนแล้วก็ร่วมกันกับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเมื่อเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วเราก็บอกคุณหมอว่าเราตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะขอลดยาของดยาได้ไหมแบบนี้เนาะก็เพื่อนๆลองนะคะ สแกน QR code นี้ได้เลยแล้วก็ลองนำเทคนิคนะคะแล้วก็การทานอาหารแบบนี้ไปใช้เนาะโอเค อีกวิธีหนึ่งที่รดาแนะนำนะคะให้กับ เพื่อนๆที่เข้ามาปรึกษานะคะซึ่งส่วนใหญ่อาจจะเป็นผู้ป่วยที่ไตเสื่อมนะคะหรือว่าไตวายโดยเฉพาะไตวายระยะสุดท้ายระยะที่4ที่5นะคะไตวายระยะที่4ที่5เนี่ยเข้ามาปรึกษาค่อนข้างเยอะว่า จะทำยังไงถึงจะฟื้นฟูไตได้นะคะซึ่งถ้าในส่วนของที่รดาแนะนำเนี่ยจะเป็น ทั้งดูแลไตแล้วก็ดูแลของเรื่องของความดันแล้วก็หัวใจไปด้วยเลยนะคะโดยใช้สารอาหารบำบัดนะคะสารอาหารสกัดธรรมชาติรูปแบบเจลนะคะอูมิเนาะอูมิซองสีเขียวนะคะแล้วก็ฮาร์ทซองสีเหลือง ในส่วนของอูมิเขาจะ มีสารตัวหนึ่งนะคะสารสกัดชื่อฟูคอยแดนชื่อฟูคอยแดนนะคะเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองไป search ดูอินเทอร์เน็ตได้เนาะก็จะช่วยในส่วนของบำรุงฟื้นฟูไตนะคะฟื้นฟูเซลล์ไตแล้วก็ HRT เนี่ย HRT ซองสีเหลืองเนี่ยเขาจะช่วยในการสมดุลความดันไขมันแล้วก็ดูแลเรื่องหัวใจทำไม ผู้ที่เป็นไตถึงดูแลเรื่องหัวใจด้วยนะคะไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันมันเชื่อมโยงกันนะคะเพราะนั้นก็อะไรก็จะถ้าท่านไหนสะดวกก็จะแนะนำให้ทานคู่เลยแต่ท่านไหนบอกว่าขอทานอูมิก่อนได้ไหมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ ส่งผลเลือดเข้ามาให้รดาดูแล้วก็จะแนะนำว่าควรทานปริมาณที่เท่าไหร่แต่ต้องคุมอาหารร่วมด้วยนะคะย้ำนิดนึงว่าต้องคุมอาหารร่วมด้วยเพราะฉะนั้นรดาก็จะแนะนำนะคะว่าในแต่ละท่านควรจะทานอาหารแบบไหนเพราะว่าจะต้องทานตามระยะไตนะคะตามค่าไตของท่านถ้าเกิดว่าในระยะ4ระยะ5แล้วเนี่ยก็ต้องเข้มงวดมากๆเลยค่ะระยะ4ระยะ5เข้มงวดมากๆ1 2 3นี่ก็การทานอาหารอาจจะไม่เข้มมากนักนะคะแล้วก็ในส่วนของระยะท้ายๆระยะ4ระยะ5นี่ก็อาจจะต้องทานอูมิ 2-3 ซองเลยนะคะเพื่อให้เซลล์ไตกับฟื้นฟูได้ดีก่อนแล้วก็ฮาร์ทก็ประมาณ 1-2 ซองแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะนี้ระดาอยากจะแนะนำให้ ติดต่อมาเป็นรายบุคคลนะคะเป็นรายบุคคลเพราะว่า แต่ละท่านไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละท่านไม่เหมือนกันก็สามารถติดต่อมาที่ Line ID @gelbyrada ได้เลยนะคะระดายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะคะให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลแล้วก็ถ้าทานอูมิกับฮาร์ทแล้วเนี่ยระดาก็จะขอติดตามนะคะติดตามค่าไต ติดตามการทานอาหารแล้วก็ติดตามผลเลือดเมื่อท่านไปหาคุณหมอแบบนี้นะคะเราก็จะได้มาดูกันว่าทานได้ถูกไหมมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะโอเค ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสอบถามเป็นรายบุคคลนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ Line ID @gelbyrada เนาะ @gelbyrada นะคะมีแอดด้วยแล้วก็ข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ www.gelbyrada.com ค่ะโอเคงั้นวันนี้นะคะระดาฝากไว้แค่นี้ในส่วนของความดันโลหิตสูงนะคะฝากเพื่อนๆท่านไหนที่ ไม่อยากทานยานานๆไม่อยากทานยาตลอดไปแบบนี้นะคะก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแน่นอนนะคะว่าความดันโลหิตลดได้แน่นอนนะคะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตไม่ต้องรอให้ไตเสื่อมก่อนนะคะท่านไหนที่มีความดันโลหิตสูงอยู่ก็ติดต่อเข้ามาก่อน จะดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าไตเสื่อมไปแล้วเงี้ยถ้าไตเสื่อมไปแล้วเราก็คือต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวแบบนี้นะคะค่อนข้างเยอะโอเคไงวันนี้ระดาฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆท่านไหนเห็นว่าไลฟ์นี้ดีมีประโยชน์ก็สามารถแชร์ให้กับคนที่คุณรักได้นะคะแล้วก็มีคำถามสอบถามเพิ่มเติมได้ตลอดค่ะสำหรับวันนี้ระดาฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ